ฮ่าฮ่า วันนี้เรามาทำซุปหน่อไม้กันสักหน่อยด้วยครับ ถึงแม้ไม่ใช่อาหารเหนือ แต่ว่าเราอยากกินครับ นี่ครับ เป็นหน่อไม้สำเร็จครับ มีใบย่านาง อะไรนะ หมักใบย่านางอะไรสักอย่างนี่แหละ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ครับ ใส่ปลาร้าไปนิดนึงครับ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นปลาร้ามากเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวใส่น้ำปลาครับผม นี่ ตามลงไป ต่อไปก็พริกป่นจ้า พริกป่น ทานเผ็ดเท่าไหร่ก็ใส่กันไปเองนะครับ ไป ต่อไปก็นี่ผงชูรส ถ้าใครอยากกินหวานนิดนึงก็ใส่น้ำตาลได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ แล้วแต่คนอยากทานครับผม อ่ะ เสร็จปุ๊บ นี่ก็หอมแดงจ้ะ หอมแดงง่ายๆ ใส่หอมแดงไป แล้วต่อตามด้วยครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ข้าวคั่ว <laughs> ข้าวคั่ว อ่ะ พอใส่ข้าวคั่วไปเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ปิดไฟจ้า นี่โรยด้วยครับ ตัวนี้ก็เป็นผักชีฝรั่งครับ ต้นหอม ผักชี แล้วก็ตามด้วยมะนาวจ้า มา พร้อมเสิร์ฟกันแล้ว ไปทานกันได้เลยจ้า